ฮัลโหลครับ วิธีการใช้ ฟังก์ชันใหม่ของ Facebook นี่นะครับ จะเป็นอวตารแบบนี้ ก่อนจะทำต้องอัปเดต Facebook เป็นเวอร์ชันล่าสุดก่อนนะครับ ไปที่ Play Store แล้วก็เปิด Facebook นี่ครับ เป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วก็กดเปิด แล้วก็ไปที่ปุ่มสามปุ่มด้านบนขวานะครับ แล้วคลิกที่ดูเพิ่มเติม เลือก นี่ ถ้าของใครไม่มีให้ไปคลิกที่ดูเพิ่มเติมนะครับ ดูเพิ่มเติมตรงนี้ แต่ของผมมีแล้วก็คลิกที่อวตารเลย นี่ครับ อันนี้คือผมทำเสร็จแล้วก็แก้ไขได้นะครับ ว่าจะเอาหน้าแบบไหน นี่ผิว ทรงผม ไปเลือกสรรกันตามใจชอบ ก็ นี่สติกเกอร์นะครับ เราก็สามารถเอาไปใช้ได้เลย ทั้งหมด โอเคครับ ผมจะไปเมนที่ รูปโปรไฟล์ของตัวเอง เมนโพสต์ไหนก็ได้ คลิกที่รูปยิ้ม ก็ไปที่อวตารของเรา นี่ครับ ส่งได้เลย ประมาณนี้